สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านครับ เจอกันวันนี้ครับพี่น้องครับยี่สิบแปดพฤศจิกายนครับผม เมื่อคืนก็ลอยกระทงพี่น้องไม่ได้ไปลอยกับเขาหรอกพี่น้องครับ ไปไม่ไหวพี่น้องไปไม่ไหวนะครับ <coughs> วันก่อนหน้านี้ก็ฝนตกพี่น้อง ยังไม่ได้ล้างใบเลยครับ ใบเริ่มจะเป็นราน้ำค้างซะแล้วนะครับ วันนี้ว่าจะมาล้างใบด้วยพี่น้องครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูชวนชม ต้นแรกเลยพี่น้องครับสำหรับ ไม้สีดอกซ้อนนะครับพี่น้องครับ ต้นแรกที่ผมซื้อมาพี่น้องนะครับ เป็นดอกซ้อนนะครับ ส่วนนี้พี่น้องครับ ที่ผมถอนให้ดูพี่น้อง ต่อชวนชมเอาไว้ทำ ไม้สีพี่น้องครับตัดทำรากตะขาบ เท่ากับป๋องกาแฟนี่แหละพี่น้องนะครับ ได้เจ็ดเส้นพี่น้องครับ รากได้เจ็ดเส้น ถือว่าโอเคเลยพี่น้องครับไม้ต้นเล็กแค่นี้นะครับเราทำรากได้เยอะ เราเลือก เลือกรากไว้ ได้เยอะขนาดนี้พี่น้องครับโอเคเลยเจ็ดเส้นพี่น้องครับ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ถ้าสี่เส้นก็น้อยไปนะครับพี่น้อง นี่ได้เจ็ดเส้นพี่น้องครับ เดี๋ยวแขวนไว้มันเดินก่อนพี่น้องครับรากมันเขียวก่อนเดี๋ยวค่อยจะ เวลามาปลูกก็ต้องตัดอีกพี่น้องตัดทิ้งไป เอาไว้สั้นๆพอนะครับ เลี้ยงเอาต้นให้มันโตพี่น้อง ส่วนการตัดริบใบพี่น้องครับถ้าจะทำ เพื่อให้ลำต้นมันอ้วนนะครับพี่น้องครับก็มาตัดตรงนี้นะครับนี่ตัดใบ ตัด ตัดใบบน บนสุดเลยนะครับตัดทิ้งไปพี่น้องครับตัดทิ้งไป เพื่อให้ เขาเอาสารอาหารมาเลี้ยงลำต้นมันนะครับให้ลำต้นมันโตพี่น้องนะครับ อันนี้ผมตัดริดออกไปเพื่อไม่ให้มันคายน้ำพี่น้องครับ ยิ่งไม้เรายังอ่อนอยู่นะครับนี่ เดี๋ยวจะคายน้ำเดี๋ยวลำต้นมันจะเหี่ยวพี่น้องนะครับ ก็โอเคเลยพี่น้องครับทำรากตะขาบนะครับ ได้รากเจ็ดเส้นเลยนะครับพี่น้อง ส่วนตัวนี่โอเคเลยพี่น้องครับ ก็เหลืออีกหลายต้นพี่น้องครับจะต้องไล่ถอนขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะเอาไปแขวนไว้พี่น้องนะครับ นี่ครับผมพี่น้องครับ ชวนชมไม้สีดอกซ้อนพี่น้องนะครับต้นแรกในชีวิตเลย ช่วงที่กำลัง กำลังหาไม้สีพี่น้องครับไปเจอมาต้นหนึ่งสีขาวนะครับ ผมก็เลยซื้อเอาพี่น้องครับ ในราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับพี่น้อง ตั้งแต่ต้นเล็กๆพี่น้องครับเป็นไม้ต้นแรกในชีวิตสำหรับไม้สี นี่ครับพี่น้องครับ สีขาวนะพี่น้อง ตอนซื้อมาก็อยากจะโทรมหน่อยพี่น้องครับต้นเขาโทรมนิดๆผมก็มาเลี้ยงเอาพี่น้องครับ ก็จะมี เหลืองเพิ่มทรัพย์ ผม นั่งแท่นเอาไว้พี่น้องครับแต่แท่นแท่นไม่ติดพี่น้อง มันเสียไปแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ตอนนี้สามสีพี่น้องครับ ก็จะมีกิ่งนี้ เป็นบาร์บี้พี่น้อง บาร์บี้ มีบาร์บี้แล้วก็มีนี่ เฟอร์รารี่ ถ้าจำไม่ผิดครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามสีพี่น้องครับ ในต้นเดียวครับ นี่ก็เป็นไม้ต้นแรกเลยพี่น้องครับในชีวิตที่ซื้อ ในประเภทไม้สีดอกซ้อนนะครับพี่น้องครับ เป็นรากธรรมชาติพี่น้อง ต้องเอามาเลี้ยงเอาจนกว่าจะฟื้นพี่น้องครับนี่ซื้อมาไม้มันโทรมพี่น้องครับไม้มันโทรม ซื้อจากร้านขายของขายต้นไม้พี่น้อง นี่ครับ ว่าจะไว้ทำทรงพุ่มหน่อยพี่น้องครับ ตอนนี้ดอกออกมาเยอะแยะนะครับ ก็เป็นไม้ต้นแรกพี่น้องครับที่ผมซื้อมานะครับ เนี่ย ส่วนชวนชมที่นั่งแท่นไม้สีแฟนเฟียไว้พี่น้องครับ มาดูพี่น้อง ต้นก็ไม่ใหญ่พี่น้องครับแต่ผมทำหลายสีพี่น้องห้าหกสีนะครับ รอแค่การตัดแต่งทรงพุ่มมันพี่น้องครับ อันนี้น่าจะเป็นดอกขอให้รวยพี่น้อง ขอให้รวย กิ่งยังไม่อ้วนเท่าไหร่พี่น้องครับ เลี้ยงไปอีกสักพักก่อน ให้กิ่งเขาอ้วนสมบูรณ์กว่านี้พี่น้องครับผมจะมาไล่ตัดให้เป็นพุ่มนะครับ เพราะว่าชวนชมพี่น้องครับไม้สีดอกซ้อนและดอกชั้นเดียวนะครับ หรือชวนชมทั่วไปพี่น้อง ขอให้มันสมบูรณ์พี่น้องครับตัดแต่งตอนไหนก็ได้นะครับเพราะว่า เขาให้ดอกทั้งปีพี่น้องครับชวนชมมีดอกทั้งปีนะครับ ไม่ใช่ว่าชวนชมจะมีดอกเฉพาะหน้าหนาวนะครับพี่น้องครับ มีดอกให้เราดูทั้งปีพี่น้อง ถ้าไม้สมบูรณ์ดีนะครับ ระวังแต่ช่วงหน้าฝนก็พอพี่น้องครับ เดี๋ยวมันจะเน่านะครับ ต้นนี้เหมือนกันพี่น้องนี่ ต้นเล็กๆต้นก็ไม่โตหรอกพี่น้องครับ กิ่ง อันนี้เป็นคาราเมลพี่น้อง คาราเมล มีสองกิ่งพี่น้องครับแต่ยังไม่ได้ตัดแต่งมัน กิ่งก็จะหักแล้วแหละหนักดอก ห้าสีพี่น้องไม้ต้นนี้ห้าสีครับ เป็นไม้ทำเอาพี่น้องครับ รากตะขาบเหมือนกัน ก็เหลือแค่การแต่งรากพี่น้องครับนี่ผมว่าจะมาแต่งรากให้หน่อย ราก แต่งในกระถางเลยพี่น้องครับตัดออกไป รากเส้นไหนที่ไม่เอาก็ตัดทิ้งออกไปหน่อยนะครับ ต้นนี้เดิมทีมันก็เหมือนไม้ทั่วไปแหละพี่น้องเพียงแต่ว่าผมมาแต่งเอานะครับ ผมมาตัด ตัดกิ่งพวกนี้ทิ้งพี่น้องครับ ทำให้มันเป็นแถวเลยเรียงกันไปเลยพี่น้อง กิ่งมันตรงกันนะครับ ด้านข้างผมก็ตัดทิ้งไปนี่ผมตัดทิ้งพี่น้องครับ ตัดทิ้งหมดนะครับ ก็วางโครงสร้างเอาพี่น้อง เหลือแค่แต่งกิ่งหน่อยกิ่งจะหักแล้วพี่น้องครับ แต่งรากหน่อยก็ดูสวยแล้วพี่น้องครับสำหรับ แฟนซีนะครับ นี่ก็ดอกหงเหินพี่น้องหงเหินครับ ดอกหงเหินนะครับดอกหงเหินก็สวยพี่น้องสวยนะครับ ด้านหลังผมก็เหมือนกันพี่น้องครับ ว่าไปวางไว้โน่นเลยนะครับดอกเริ่มมาแล้วพี่น้อง ดอกอาจจะมาไม่พร้อมเพรียงกันเท่าไหร่พี่น้องครับก็พอได้เห็นได้ชื่นใจนะครับ สำหรับชวนชมนะ ก็ส่วนของชวนชมที่เรานั่งแท่นเอาไว้นะครับพี่น้องเมื่อมันติดแล้วนะครับที่ผมบอกว่า ให้เอาแค่ <coughs> ยางยืดออกแล้วก็ดึงถุงพลาสติกขึ้นมาหน่อยนะครับพี่น้องครับ เราก็ทิ้งไว้สักสามวันก็ได้พี่น้องนะครับ เพื่อไม่ให้ไม้มัน ชะงักการเจริญเติบโตนะครับเราค่อยมาเอาถุงพลาสติกออกพี่น้องนะครับ ก็มาดูตัวอย่างกันพี่น้องครับเนี่ย ไม้เรา เขาปรับ ปรับตัวทันพี่น้องครับ เราไม่ได้เอาถุงพลาสติกออกเลยนะครับอันนี้ผมครอบไว้อย่างที่ผมทำบอกไปนะครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ ไม้เราก็ ยอดจะไม่มีเหี่ยวนะครับพี่น้องครับ อันนี้ผมก็เอาออกเมื่อวานนะครับ กิ่งนี้ผมซ่อมใหม่ ส่วนกิ่งนี้พี่น้องครับนี่ ผมยังไม่ได้แกะถุงเลย ผมดูแล้วมันเหมือนมันดีดพี่น้องครับ มันดีดก็คือ กิ่งมันไม่แน่นนะครับกิ่งไม่แน่นพี่น้องครับ มันมีร่องรอยการดีด กิ่งไม่แน่นพี่น้อง กำลังคิดอยู่แต่มันติดนะครับพี่น้องครับมันติดแล้ว ผมว่าจะ ตัดซ่อมใหม่นะครับพี่น้องครับนี่ อยากจะตัดทำใหม่พี่น้อง เห็นมันดีดแล้วไม่อยากเอาไว้พี่น้องครับไม่ชอบเดี๋ยวต้นมันเอียงกิ่งมันเอียงพี่น้องนะครับ นี่ครับ เอาถุงออกเมื่อวานพี่น้องครับถุงครอบ ถ้าเราดึงถุงพลาสติกออกทีเดียวเลยพี่น้องครับไม้มันปรับ ปรับตัวไม่ทันนะครับ <coughs> ยอดใบใบอ่อนๆมันจะเหี่ยวพี่น้องครับมันจะเหี่ยวไปนะครับ มันจะเสียไม้นะครับนี่ ก็ใช้วิธีนี้แหละพี่น้องครับ ตัดยางรัดออก แล้วก็ดึงถุงขึ้นมานะครับแล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละพี่น้อง ให้เขาปรับสภาพก่อนนะครับเห็นไหม แบบนี้ไม้เราฟื้นตัวไวมากพี่น้องครับ เสียดายกิ่งนี้พี่น้อง ดีดแน่นอนพี่น้องครับกิ่งดีด กิ่งดีดนี่เราก็ต้องรอพี่น้องครับมันติดก็จริงเราต้องรอ ใช้เวลานานอีกพี่น้องครับกว่าเขาจะ สร้างแผล สร้างสร้างเนื้อให้มันหุ้มหุ้มกิ่งที่มันหลุดออกไปพี่น้องครับกว่าเขาจะสมานแผลกันนะครับ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ก็เคยมีพี่น้องเคยมีนะครับเดี๋ยวก็หายไปนะครับ ว่านี่มันติดแล้วพี่น้องติดแล้วนะครับ เพียงแต่ว่า กิ่งมันดีดไปนะครับ มันไม่หลุดออกจากกันพี่น้องครับเพียงแต่ว่ามันดีดขึ้นมานิดนึงนะครับ นี่ก็จะลืมนะครับพี่น้องครับ นั่งแท่นติดแล้วก็เอาไว้แบบผมนี่แหละนะครับ ครอบไว้ก่อน สองสาม วันให้ไม้มันฟื้นตัวก่อนพี่น้อง แล้วเราค่อยมาเอาออกทีเดียวนะครับ ไปแล้วครับพี่น้องครับมาคลิปสั้นๆพี่น้องนะครับไปรับหลานชายก่อน ว่าเดี๋ยวพี่เขยเขาจะไปนู่นเลยพี่น้องครับ พอดีว่าหลานเขยเขา เสียนะครับหลานเขยเสียนะครับก็เลยต้องไปกัน เดี๋ยวผมก็จะไปรับตัวเล็กแล้วพี่น้องนะครับนี่ ไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องครับ สวัสดีครับ